นะ
มึงเหมือนแฮกอะ
ไอ้ไมโคนข้างหน้า
โอ้ยเห็นแล้วครับมันเข้าไปในบ้านแล้วครับ
อุ้ยมันสลิงใส่กูเ
Someone's angry
โอ้ยบอสคร
กิน
at me.
ับ โอ้ยเวนหาวุธ ไอ้บอสไอ้บอสหนีไปก่อนหนีไปก่อน
เออเออกูรอดแล้ว
กำลังตามมึงไป โอ้ยนะข้างบนน่ะมีของไหมกูเห็นมึงกล่องเขียวๆเต็มเลยข้างล่างหนึ่งตัวข้างล่างหนึ่งตัว
มีของเมื่อไหร่มีมีคนด้วยเฮีย โอ้ยดาบใหญ่
เฮียกำลังไปกำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่ง อย่าตายท่องไว้อย่าตาย
อุ้ย อุ้ยโอ้โห
เว้ยไม่มีเฮียอะไรเลยทั้งตัวเอออุ้ยกี่ตัวเนี่ยบอสเยอะมาก เออแต่กูเหมือนจะฆ่าอุ้ยเฮียอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
And who said you can't buy help?
ไอ้บอสกูตายโอ้โห
กูเนียนหลบอยู่ตรงนี้
โอ้ยกูแบบกูลงไปช่วยมึงแล้วกู อยู่กลางดงเลยอ่ะ
I did need a bit of a touch.
กูปีนกันไป
สี่ตัวมั้งสามตัวมั้งเมื่อกี้
มีไหมตรงมึงมีคนปะ
มีเต็มเลยไม่ต้องมาไปฟาร์มหลังถ้ำเลยไปฟาร์มหลังถ้ำไปฟาร์มหลังถ้ำมึงเชื่อกู
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่เอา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 กูกูเคยเป็นเทพหอมาก่อน
มึงเชื่อกูเอามันตีกันอยู่มันตีกันอยู่อู้แต่มันอยู่ตรงกูเลยนะ
แป๊บนึง
มาทำเหี้ยอะไรไม่ต้องมา
No chance.
เอาเหี้ยเอา
เอาเบา
เอา
หัวเอาโดนแทงเฉย
เทพหอก เทพหอกมาก่อนเรียบร้อย เฮ้ยเหี้ยรอดเฉย
Mm,
ปั๊มยาไปเนียนๆไป
no.
เยโดแวบไปแวบมาว่ะ ไปที่อื่นเลยไปฟาร์มที่อื่นเลยเดี๋ยวกูตามไป
Mm, no.
โอ้โหเหี้ย
โอ้แตกหมดแล้วด้วยเหี้ย
อุ้ยอุ้ย
มึงไม่ต้องมานะ
อย่าพึ่ง เหี้ยใครก็ไม่รู้หนีเถอะปะจระเข้
เอาแล้วเอาแล้วลากกันมาลากกันมาป้ากันถึงจะตายแต่ก็ให้มันป้ากัน
ไปนึงนึง
โอ้โหเรียบร้อย
And who said you can't buy help?
กูกลายเป็นดอกน้องดอก ไม่รอดเหรอ
ไม่รู้กูดิฟอยู่กูดิฟ
เฮ้ยเฮ้ยเยโดสองตัวนะสองตัวลุมมึงนะอีกตัวอยู่บนเขาลากไปหากันเลยไอ้ไรในบ้านหลังนั้นน่ะ
อุ้ย ไม่มี
ลากแม่งไป
Spools first,
สลิง
เลยสัตว์
then we talk.
ปึ๊บ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยมันกูกูหงุดหงิดตายห่าแล้วให้กูเกิดมาช่วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง ขอคุยแป๊บเดียว
เยโด เยโดเยโดรอดเฉยเฮ้ยตามมันตาม มันตามอู้ล่าสุดขอบฟ้าสลิงมาแล้ว
ไหนวะ
ข้างหลังอยู่บนเขาอยู่บนบ้านแล้วเนี่ยวิ่งแดดแดดแดดมานั่นน่ะ ไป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 มันตามมันตาม อู้อู้อู้ ไปรอดแล้วรอดแล้วเฮ้ยเพื่อน
And who said you can't buy health?
ตรงนี้เกิดอะไรไหมมึงอะ
โด ไม่ได้ดิต้องตรงนู้นดอกบัวตรงนู้น
เฮ้ยเหี้ยเห็นคน
อ่ะอย่าบอกนะมาอีกแล้ว กูตบมือไปแล้วไอ้บอสไอ้เหี้ยมีคนมาเอาราคาหัว ตรงนี้มีคนคนนึง
Time to go dark.
โอ้ยราคาหัว
ล่าแม่งไอ้คนหลังไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยเอาแม่งดิ เคาะไปก่อนเผื่อมันเคาะเรา อย่านะมีตัวนะระวังนะกำลังวิ่งไปหา
นี่ไงตัวนี้เกาะม่วงด้วย
บอดป่ะบอดป่ะขอให้เป็นบอด
เฮ้ยเป็นคนแปลงร่างใหม่
อุ้ยอุ้ย Awakening Awakening อุ้ยหลบ อุ้ยหลบ
They'll never
อุ้ย
หายตัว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 แล้ว
see me
หายแล้วหายแล้วอุ้ยมันคนละทีมมันคนละทีม
มันทีมเดียวกัน
เฮ้ยมันทีมเดียวกันว่ะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะไอ้เหี้ยตัวนึงมันก็จะ
หายแอบก่อนแอบพุ่มแอบพุ่มแอบพุ่มก่อน
แอบอยู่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  มึงมีหายตัวมึงกู แอบอยู่
Thank you for your service.
กูทำวิ่งไกลๆกัน
มันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูไม่เห็นกู มันเหมือนมันเห็นมึงนะนั่นไง
เออไม่เป็นไร
Get me some spools first.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูลอกอ้อมมามึงลอก
ไม่ไม่ไม่กูกูล่อไอ้ตัวนี่กลับร่างเดิมกลับร่างเดิม
ความร่างบวมบวก
กลับร่างเดิมกลับร่างเดิม อุ้ยเหี้ยกูเก๊งอะนะแต่เก๊งไม่หลุด แจ๊ะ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 เกาะม่วงแล้วไงมาใหม่แล้วกันอุ้ย เหี้ย ละเหี้ยละ
Get me some spools first.
ไอ้บอสไอ้บอสชุดใหญ่ชุดใหญ่แปลงร่างแปลงร่างฮู้ฮู้รอด หวยอะไรล่ะ หวยอะไรล่ะ
ไม่กูไม่มีสลิงกูไล่ฆ่ามันไม่ได้
กูจะกูจะทำไม่ได้ละไอ้เหี้ยมันก็จะตายแล้วบอส มึงทำได้เพื่อนกูจบกูจบหนึ่ง
เอากูจบอีกหนึ่ง
กูกำลังไปหามึง
Not the last.
กูกำลังไปหามึงเอ้าจบเหรอ
จบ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 
จบคู่จบคู่เพื่อนจบคู่ หวยอะไรสัตว์
The shadow will shortly begin to spread.
เหี้ยรอดเฉยเลยเหี้ย โอ้ยกูเกือบแล้วไอ้เหี้ยพระแม่งเกือบเล่นกูแล้ว
โอ้โห
Mm, no.
รอดได้ไง รอดแบบ งงๆยังงงไม่
Know that you have made a powerful ally.
หยุด
Nuh-uh.
Thank you for your service.
อ่า
Oh, oh yes. I like this a
The shadow
อาวุธ
lot.
อาวุธก็หล่นรอดได้ไงวะกู
thickens.
แปลงร่างแปลงร่างแทงเพื่อน
Ready for everything.
รอดเฉย
Well, maybe not everything.
My gratitude.
เฮ้ยอ๋อกรุ๊ปฮิว ได้ได้กรุ๊ปฮิวได้เลย
Have to look good for my foes.
Know that you have made a powerful ally.
แต่มียาแค่นี้ยาหมด
โอ้ยเอ้ยมานี่กูมีอันนึงเอานี่
That looks like it might be useful.
It looks much better like this.
นี่กูเทียบแท็กไว้ให้แล้วมาเอาด้วย
เออ
มีอันเดียว โคตรอาวุธโคตรเหี้ยไอ้สัส
มีแบบแบบคู่ปะ
สีอะไรอะสีเทาไม่เป็นไรฟ้าก็ใช้ดาบใหญ่เทาดีกว่า
ฟ้า
มั่นใจกว่า อ้าวยังชั่วไอ้เหี้ย กูนึกว่าจะแตกซะแล้วเมื่อกี้คือแบบ ใจกูแตกแน่กูท่องเงี้ยแตกแน่
คือมันมีสลิงนะเว้ยแต่มันไม่ยอมหนีกูคนเมื่อกี้มันดูถูกกูมากเกินไป
เฮ้ยมันคิดว่ามึงเป็นบอทหรืออุ้ยใกล้เคียง ไปสู้กันอีกแล้ว เฮ้ยมิสัน ขอก่อนได้ไหมอ่ะอีกสักแป๊บหนึ่ง มีอะไรบ้าง งั้นเอามีอันดับคู่มาอันดับคู่มาเอามิสันมา
Sturdy again. How luxurious.
Thank you for your service.
เออถนัดกว่า คู่อ้าวเกาะฟ้ากูเป็นแบบนี้วะ มันสู้กันอยู่ไหนอะไปรูทของศพกัน มีคนเปิด
ไหนอะ
Time to go dark.
อ้าวเมื่อกี้มันเหมือนมีคนเปิดได้ยินเสียง เองเหรอวะ โอ้ยไอสัตว์เขาไม่ซ่อมให้กูด้วยนะ ไอ้เหี้ย แล้วมาตรงนี้ อีกแล้วอ่ะ
Got our name all over it.
ตรงที่ที่ชอบมีการบู๊อ่ะตรงเนี้ย หน้าไม้
เรามาให้ซื้อของไงตังค์เราเยอะแล้ว
ไปพันสามนี่
เฮ้ยมีเหรอสลิง
อีกแล้ว โอ้ ไม่ใช่ตะลิงกูด้วย ไหน หาที่แอบไหมโดดขึ้นข้างบนกันโดด
ที่ไม่รู้สิ ข้างบนบนหัวบนหัวบนหัวเห็นปะ
อู้หนี
Run like
เอาแม่เอ้ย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 นี่ไปแล้ว
หนีหนีสู้หนีสู้ โอ้ยเหี้ยเอ้ยเอาลมหมดตรงกูอีกไอ้เหี้ยเอ้ยยังกับมุกตลก ไอ้สัสมุกปะเนี่ย มาแล้ว ตอน
โอ้ไม่
Beauty under fire!
มันสลิงยัดมึงแล้ว ตัดให้แล้วหนึ่งอุ้ยก่อแดงก่อแดงครับพี่บอส
อย่าไปกลัวดิเกาะแรงแล้วไงอ่ะ
เอาก่อม่วงนี่หว่า
My duty calls.
กลัวที่ไหนล่ะ
Come to me and be healed.
หวยพวกมึงรู้จักยักษ์ไปสัตว์มึงจะเล่นกับยักษ์จริงๆเหรอแทงแม่งก่อนหนึ่งทีกูฟาดกลางอากาศเอาหล่นหล่นแล้วขึ้นไม่ได้กูเนี่ย
ไม่ให้ลง
เอามึงให้มันลงเหอะกูขึ้นไม่ได้บอส
เอาอีกตัวนี้อยู่นี่อีกตัวนี้อยู่นี่
บอสจ๋า เออเออให้ให้มันลงเหอะให้มันลงเหอะกูขึ้นไม่ได้ ออกไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่ช่วยเพื่อนจริงๆเหรอนี่นี่
เออเอาตวาดตวาดตัวฮิวกูไม่ให้ฮิวกูไม่ให้ฮิวแต่บอสอยู่ไหน
Ready for everything.
กูหนักละกูหนักละ
Well, maybe not everything.
เดี๋ยวกูให้ได้นะไอ้เหี้ย
I'm calling for backup.
อุ้ยมันแปลงร่างไอ้บอสถอย
โอเคหายตัว
ถอยเถอะ ถอยเถอะถอยเถอะ
หายตัว
กูกูหนีอยู่กูหนีอยู่กูเนียนอยู่ ปั๊มยาด้วยปั๊มยาด้วย
Thank you.
ปั๊มยาเลยมันไล่กูอยู่เพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยไล่มึงเนี่ยนะ
To look good
โอเค
ไม่เป็นไรเพื่อนมันมันไล่มึงแล้วกูมาแล้ว อุ้ย
Thank you for your service.
เอาดิเอาดิ
อุ้ยเหี้ยมันจะกระแทกกูอยู่แล้ว เมื่อกี้อ่ะนิดเดียวเองอ่ะ อุ้ยเหี้ยเอ้ย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะกูเอาฮิวมึงก่อนอุ้ยพี่บอส
อุ้ย อุ๊บหลบ
ตัวใหญ่ ว่ะ
Can't rush beauty.
ไอ้ใหม่กูไม่มียาเลยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูกูกูตายก็ตายไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันแต่มันช้ำอ่ะมันช้ำสองตัวแล้วตัวเดียวอีกตัวหนึ่งปั๊มทันละจบละ ถอยเลยเพื่อนถอยยาวเพื่อนถอยยาวเพื่อนถอยยาวเพื่อน
Sturdy again. How luxurious.
ตัวฮิวมันเกือบโดนกูเหมือนกันแต่มันรอดไปได้ ถอยยาวถอยยาวถอยยาว อยู่ตรงกูสองตัว ปั๊มยาเต็มแล้วทั้งคู่ไม่ต้องมา มันสลิงไปหามึงแล้วมันเห็นมึงเพื่อน เหี้ยแล้วจบแล้วจบแล้วไอ้ตัวก่อแดงเห็นมึง
Oh, oh yes. I like this a lot.
อ๋อไม่เห็นเหรอคิดว่าเห็นเห็นมันไปทางนู้น ไม่มีใครอยู่กับกูแล้วแต่กูว่ามึงมาไม่ทัน
อุ้ย หนึ่งอันหนึ่ง
ตายไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยไม่กดตายเร็ว
ตายแล้วตายแล้วเพื่อนตายเรียบร้อยแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยบอลไม่มีเลือดอุ้ยรอดปะน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย็ดโดผิวไหวดูสายฟ้า
โอ้ย
เอาแล้วสลิงสองอัน อ่
โอ้
Save lives, but you got my
า เฮีย
อ่ะ ไอ้เหี้ยมันสะบักสะบอมนะมาตานี้
เฮีย สะบักสะบอมมาก
I'm under attack.
เอ้ามาคนละทีมกันมันสู้กันเฉย
เอ้า
เว้ย เว้ยทำไมเราเจอหลายตี้ติดต่อกันจังวะเนี่ย
เออ